โรเบิร์ตผจญภัยตอนที่ 1 การเดินทางครั้งแรก ในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางหุบเขาอันสงบสุขมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าโรเบิร์ต เขาเป็นเด็กที่ช่างสงสัยและชอบการผจญภัยวันหนึ่งขณะที่โรเบิร์ตกำลังนั่งดูแผนที่เก่าที่คุณปู่ของเขาทิ้งไว้เขาก็พบสัญลักษณ์ลึกลับที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นี่มันสัญลักษณ์อะไรนะ หรือว่าเป็นแผนที่ขุมทรัพย์ โรเบิร์ตพูดกับตัวเองด้วยความตื่นเต้น ด้วยความอยากรู้โรเบิร์ตจึงตัดสินใจออกเดินทางไปตามแผนที่โดยพกกระเป๋าใบเล็กที่มีขนมปังน้ำและเข็มทิศเก่าของคุณปู่เขาเดินไปตามเส้นทางที่แผนที่ระบุจนกระทั่งพบกับป่าทึบแห่งหนึ่ง ว้าว ป่านี้ดูน่าค้นหาจริงๆ โรเบิร์ตพูดพร้อมกับก้าวเท้าเข้าไปในป่าด้วยความตื่นเต้น ขณะที่เดินเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆดังมาจากหลังพุ่มไม้ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะโรเบิร์ตถามออกไปด้วยความสงสัย ทันใดนั้นกระรอกตัวหนึ่งก็กระโดดออกมาจากพุ่มไม้และพูดว่า สวัสดี เจ้าเป็นใครกันและมาทำอะไรในป่าแห่งนี้ โรเบิร์ตตกใจเล็กน้อยแต่ก็รีบตอบว่า ฉันชื่อโรเบิร์ตกำลังเดินทางตามแผนที่นี้ นายพูดได้ด้วยเหรอ กระรอกยิ้มแล้วพูดว่า แน่นอน ฉันคือกระรอกพูดได้แห่งป่ามหัศจรรย์ เจ้าอยากให้ข้าช่วยนำทางไหมล่ะ โรเบิร์ตคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า แน่นอน ถ้านายรู้จักเส้นทางฉันจะขอบคุณมากเลย และแล้วโรเบิร์ตกับกระรอกพูดได้ก็ออกเดินทางไปด้วยกันโดยไม่รู้เลยว่าการผจญภัยที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น